เคยเนาะ สวัสดีครับเช่นเคยครับวันนี้เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ จะมาทำเต้าหู้ผัด เพิ่มรสชาติหน่อยนึง เต้าหู้อ่อนนะ ไปซื้อเป็นก้อนๆในตลาดมา กับ ก็ใส่เต้าหู้ลงไปครับ ตัวนี้ก็หั่นไม่ได้นะครับ ไปเจียวกับกระทะก่อน ใส่ขิงลงไป ก็ใส่ขึ้นช่าย ลงไป ใส่ซอสปรุงรสครับ เช่นเคยเนาะ คือ ต้น แล้วก็เพิ่มพริก ลงไป เพิ่มรสชาติ ถ้าไม่ต้องการเผ็ดเนาะก็ใส่นิดหน่อย ใส่ให้เข้ากัน มันจะเผ็ดๆร้อนๆหน่อยอร่อย โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ You are what you eat เนาะ เต้าหู้ถือว่ามีโปรตีนสูงพอสมควรแล้วก็เมนู ไม่ได้ใช้น้ำมันในการทำกับข้าว ร่างกายไม่ต้องทำงานหนักเนาะ ทานเยอะๆได้ เมนูนี้นะ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ